Please, I didn't catch your drift. More death than legs on a millipede, and you call it a gift. I've been waiting for so long, waiting to hold on. So keep your ears to the ground, 'cause 20 million miles.
สวัสดีกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Owen_BlackDrakRock ครับ กับเกมที่คุณรับชมอยู่ในขณะนี้ ทุยทุยผิดแล้ว กับอยู่กับผมหน้าจอเดสก์ท็อปครับ นะอันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกมไม่ได้มาสอนอะไรนะ แต่มาทำงี้ครับ มาแจก intro อย่างนี้ครับ ถึงแม้ก็สวยก็ไม่เป็นไรครับ จะเอาของคนอื่นก็ได้ครับ แต่ผมมีวิธีทำให้มัน ขยับนะฮะ ก็เครดิตก็อยู่กับ เบลิเฟอร์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปที่ เดี๋ยวผมอัพให้นะฮะ นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ผมยังไม่ได้อัพวิลล่านะ นี่ครับคุณก็ลงดีสกีมครับ คุณลงตัวนี้ก่อนครับ พอคุณได้ คุณก็กดนี้เข้าไป กดนี้ครับ คุณก็รอนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะพอมันได้อย่างนี้ก็กดโอเคไป คุณก็ไปที่ intro ของคุณเลย แนะนำว่า intro ต้องเป็น MVM นะฮะ ประมาณนั้นแหละ แล้วคุณก็คลิก แล้วคุณก็เขียนว่า set background นะ นะครับ แนะนำครับ ต้องเป็น WMV ครับ โอเค คือ WMV นะ ผมก็สอนได้แค่นี้ครับ ง่ายครับ ไม่มีอะไรมาครับ นี่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
理想ではなくそれを信じ続けている姿、それこそ僕らが望むべき世界と気づくことができたなら What will we have?